สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน ทั้งในประเทศต่างประเทศพ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เขยหล่าก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปหาอยู่หากินอีกคือเก่าเนาะ บ่ฮู้ว่าสิมีหยังพี่น้องเอ้ย แดดเป็นแดดเลยตอนนี้ หลังจากฝนตกผ่านมาสองสามมื้อ แดดก็กลับมาทำงานเป็นปกติ แต่เขยหล่าก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปหาอยู่หากิน จักสิมีหยังพี่น้อง ต้องไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะ สิมีหยังให้หาบ่สิมีหยังให้ได้บ่ พู้นแหละพี่น้องลงทางห้วยพู้นแหละ มันจั่งสิคือแหน่ คันแถวไร่นานี่ต้องอาศัยเยื้องกลางคืน เยื้องกบเยื้องเขียดเยื้องอึ่งกลางคืนแถวไร่นานี่ คันสิหาขุดนี่โอ้ บ่ไหวพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องลงทางห้วยเนาะ มีน้ำอยู่ไร่นาตัวนี้เฮาก็ได้ ภายใต้ ฝนตกเทื่อเดียวบ่ซ้ำเลย พู้นแหละพี่น้อง ลงไปหาทางห้วยมีหยังให้หาบ่เนาะ พอสิมีหยังให้ได้ให้กินบ่ เมื่อคืนนี้ก็ฟ้าเหลื่อม คิดว่าสิตกก็บ่ตกพี่น้อง บ่ซ้ำบ่หยังเลย ไปพี่น้อง พู้นแหละลงไปเบิ่งอยู่ห้วยสิมีหยังให้เขยหล่าพอได้หาพอได้กินบ่น้อ ต้องไปลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย ลงมาฮอดห้วยแล้วพี่น้อง ว่าสิพาพี่น้องมาคุ้ยเขียดทราย โอ้ยดิน ดินบ่แห้งเลย ดินเปียกปืดๆเลย ผิดหวังเลยพี่น้องเอ้ย เฮาสิไปหาหยังน้อบัดนี้ ว่าสิพาพี่น้องมาคั่วเขียดทรายคักๆดินเปียก ฝนตก สองสามมื้อดินยังบ่แห้ง ดีคือกันพี่น้องเอ้ยบ่ได้คั่วกะ ให้น้ำไม้ออกเนาะ ให้น้ำไม้ให้หยังออกเพราะว่ามันบ่แห้งอีกสี่ห้ามื้ออีกสี่ห้ามื้อมันน่าสิแห้งพี่น้องเราจึงสิมาคั่วใหม่ เบิ่งขึ้นเบิ่งทางนี้ก่อน สิไปหาหยังน้อบาดนี้ คิดหาแนวหาก่อนพี่น้อง มีหยังก็เอาอันนั้นเนาะ ขึ้นมาตั้งหลักก่อนพี่น้องเอ้ย ขุดยังบัดนี้ หือคุยยังอันนี้ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง คุยยังอันนี้ คุยแย่บ่พี่น้องอันนี้ เออน่าสิแม่นพี่น้องน่าสิแม่นคุยแย่ นี่ น่าสิแม่นฮู้แย่พี่น้องเอ้ย เกิดมาบ่เคยขุดจักเทื่อ เบิ่งเด้อพี่น้องเขยหล่าสิขุดเบิ่ง สิขุดเอา ขุดเบิ่งหรือขุดเอาโอ้ยน่าสิได้แต่เบิ่งเลยคิดว่ามันสิแล่นไปก่อน บ่เคยขุดจักเทื่อเดี๋ยวสิลองขุดเบิ่งพี่น้อง เห็นแต่ในคลิปพี่น้องเห็นแต่ในคลิปประเทศ ทางไทยเพิ่นเนาะประเทศไทยเพิ่นเห็นเพิ่น ขุดแหย่กันดีดี ในคลิปตะกี้เคยเบิ่งอยู่พี่น้องเฮาก็สิลองมาขุดเบิ่ง สิได้หรือบ่ได้เนาะซ่าเห็นเพิ่นขุด โอ้ขุดมา <laughs> ใกล้สิฮอดโตแลนใกล้สิฮอดโตแลนนะเขยหล่าก็สิลองเบิ่ง ว่ามันสิได้บ่ได้เนาะมันมีหลายวิธีเด้ลางคนเขาเจ้าก็เอาแห เอาแหกลาง ขุดแล้วมันก็ออกมาแล้วมันก็คาแหแต่อันนี้เขยหล่าว่าสิมาหาเบิ่งตามห้วยหาหน่อไม้หา โคยเขียดแต่บ่มีหน่อไม้ก็เลาะหาเลยมันยังบ่เกิดพี่น้องมันฝนของก็ตกเขียดก็มันยังบ่แห้ง ก็เลยมาเฮ็ดแหย่ก็เลยสิ ขุดเบิ่งแหย่พี่น้องเอ้ย จักสิเป็นอะไรเนาะ จักสิคือบ่คือพี่น้องเดี๋ยวลองขุดเบิ่งก่อนเนาะ ว่าสิได้บ่พี่น้อง มาเลยพี่น้องขุดเบิ่งก่อน บ่ฮู้อีกว่ามันอยู่หรือมันออก บ่เคยบ่เคยขุดจักเทื่อพัดแต่เกิด มันก็สิเทื่อแรก เดี๋ยวเวลาให้เบิ่งหูมันก่อน ไปไปเบิ่งหูมันก่อนพี่น้อง สิได้บ่ นี่พี่น้องแต่กับบ่เคยกินจักเทื่อได้พัดแต่เกิด บ่เคยกินแย่จักเทื่อพี่น้องนี่ฮู เห็นบ่พี่น้องนี่ เดี๋ยวสิขุดเบิ่งเนาะ สิได้บ่หรือบ่ได้ รอไล่นำกันพี่น้อง ครั้งแรกเลย เห็นแต่ในคลิป เขาเจ้าขุดนะ เขาเจ้าสิขุดแล้วก็ป้านๆไว้ขุดไว้ๆอีกบ่ มันเลิกบ่ฮู้แย่นี่บ่เคย บ่เคยขุดจักเทื่อ แล้วก็มันมีหูเปลวคือว่าเขาเจ้าขุดนะ มีหูเปลวพวก โอ้ เลิกคือว่าเลยนี่ เอาตุ๊ สุเซหูเปลวไปทางนั้น ไปทางนี้พี่น้องเดี๋ยวตั้งทางนี้ ง่ายง่ายง่าย ง่ายมาตั้งทางนี้พี่น้องหูมันมาทางนี้ เอาเบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง สิได้บ่ มันสิได้บ่ล่ะพี่น้อง ข้างแรก งูมันคือขึ้นมาถึง โอ้เฮ้ย งูมันคือขึ้นมาถึง สะตวดเลย โอ้ย พอทันได้อีหยังซ้ำพี่น้องไปเลย ผู้ อยู่เงาอันไม่ไผ่ผู้ ตัวบักใหญ่เลย ผู้ผู้พี่น้องนี่สิให้เบิ่ง ผู้ผู้แลนอยู่เงาไผ่ผู้ผู้ โอ้ย โอ้ย ปุ๊ดบาทเดียวเลย งูมันคือขึ้นมาเทิงสมพ่อเขาเจ้าจะ เอาอัน แหกลางเนาะ นี่ เออแสดงว่าเขามันตัน หูมันใกล้สิขึ้นนี่ หูมันใกล้สิขึ้นแบบนี้นะเราต้องเอามือปิดไว้โลแถวไกลๆนี่เนาะ โอ้ย บ่ได้พี่น้องเอ้ยสัตว์ตวาดเลย ปะไปหาเบิ่งตัวใหม่ หาเบิ่งตัวใหม่ก่อนพี่น้อง บ่มีอีกบ่ คุยแถวนี้ โอ้ตัวบักใหญ่เลย อันนี้ อันนี้ก็น่าสิ มาควัดไปหรือยังเด้อนี่ เป็นหูอยู่นี่พี่น้องแต่มีห้อยมา มีห้อยมาควัดไปเลย บ่ฮู้ว่าสิอยู่หรือบ่อยู่ กาว่าสิอยู่บ่พี่น้องฮู้นี่ พูดเบิ่งบ่หรือจังใด อ่ะ ลองขุดเบิ่งก็ได้พี่น้อง หรือบ่ขุดบ่อยู่อยู่บ่เนาะ บ่ค่อยเซียนบ่เคยขุดจักเทื่อตัวแรกก็ บักใหญ่ก็สัตว์ตัวอันไปเลย เดี๋ยวหาเบิ่งตัวใหม่ก่อนพี่น้อง มันมาขวัดนี่ รอเบิ่งตัวใหม่ดู นี่นี่นี่เห็นอีกแล้วพี่น้องโอ้ ลายเด้อแถวนี้ หูแย่ลาย อยู่อยู่บ่ตัวนี้ โอ้หูแย่ลายพี่น้อง มามาลองเบิ่งลองเบิ่งอีก ลองอีกพี่น้อง เฮาเริ่มจับทางได้แล้ว ถ้ามันอยากแลน กันสมมุติว่า หูอยากขึ้นขึ้นแล้วแสดงว่ามันมันสิฮอดแล้วเฮาก็จะ หาหม้องปิดหูมันเลย เบิ่งพี่น้อง โอ้ย หูหาเล่นก็มี หูขี้ตัว เถิงเลย เออมันมีหูขี้ตัวสงสัยตัวเดียวกันกับผู้เขยหล่าขุดไปนั่นแหละนะ สุดเลย หูขี้ตัวพี่น้อง มีอีกบ่ เบิ่งรอหาก่อนคิดว่าสิอยู่ ว่าสิแก้มือ บ่เห็น ขุดสองบาทหนึ่ง โอ้แสดงว่าแย่หลายเด้อคันมันสิตัวเดียวหรือหลายตัวเบิ่งนี่พี่ มาควัดไปเลย น่าสิฮู้แย่อันนี้ก็ได้ พี่ มีแต่หม่องมาควัด โอ้ตัวนั้นตัวใหญ่อีหลี บ่ทัน สมเขาเจ้าเอาแห เอาแหมากางนั่นแหละเนาะ มันจึงสิได้กิน เบิ่ง แม่นบ่นี่ คือคือเป็นอันนั้นอยู่ เป็นคือคืออยู่ เออแม่นแม่นพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าอยู่หรือไป เอาเดี๋ยวเดี๋ยวขุดเบิ่งก่อนพี่น้องตัวนี้ แก้มือแก้มือแก้มือใหม่ เบิ่งพี่น้องพู้นแหละเดี๋ยวเขยหล่าสิขุดเบิ่งมันสิอยู่หรือไปเนาะ สิมีบ่ สิมีบ่พี่น้อง หูแป้วมันกระทมไว้เด้อบัดแล้วมันปุดไปบาดเดียวโลดบ่แม่นมันสิเป็นหูขึ้นให้เห็นเนาะ เลิกๆอยู่เป็นตามีอยู่มันเลิก เจอหูบ่คือกันเด้อ ตัวนี้เป็น เป็นคือตะเวนนี่ โอ้ย คือว่ามันมีตัวเดียวนะบ่ สุดอีกเลย โดนมันตัวอีกเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ลุง
นี่รอยตีน
บาทนี้
มัน รอยรอย
คือบ่ลุงนี่
รอยท้องมันมันเนี่ยเออคนถ้า
นาชิมีบ่
มี
งูนี่เด้
นี่ก็สูสีแล้วมั้งใช่มันดูมันดูมันหากันบอก
สุจี เดี๋ยวลองเบิ่งเนาะ
ครับ
เดี๋ยวสิลองเบิ่งพี่น้องให้สิไล่กับลุงสิทันมันอยู่บ่
เดี๋ยวหาไม้ก่อน
หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เมนูแปลกๆหน่อยหนึงก็ไผบ่มักก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มีหยังก็ถ่ายได้เฮาก็แบบว่า
มันมีอะไรหาครับพี่น้อง
มี มีหยังก็ถ่ายมีหยังก็กินพี่น้องเอ้ย มันหลาย แย่ก็หลายได้บ่แม่นว่าน้อยได้ในย่างกับโอ้เฮ็ดให้คะน้าเฮาขาดขนาด แต่บ่ฮู้มันสิมีหรือบ่ ตัวน่ะตัวใหญ่พอบ่ได้ เอาเลยได้ลุงนี่
นะ
พูดเลยได้นี่
เราตีมันนะ แล้วตัวเราหานะไม่เจอนั่นแหละ
บ่แต่ว่า เปอร์เซ็นต์ได้มันน่ะมีอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พี่น้องเอ้ย ทางนั้นแหละลุง
ไหน
แล้วฮู้ไปทางนั้น มันไวบ่แม่นดอก มาความเร็วเขยหล่ากับ ลุงเทนพี่น้องสิสู้มันบ่ สิทันบ่ โอ้เลิกเด้อลุง เลิก โอ้เทิงเลยลุง
เห็นไหมน่ะ
เห็น
นั่นอัด
กล้าจับบ่บัดนี้
เออดึงหางมันออกมา
มาจับรถบ่กล้าจับ
ไม่กัดแล้ว
ยานบ่เคยจับนะ แม่นบ่ลุง โอ้บ่เล่นพี่น้องตัวนี้บ่เล่นบ่เล่น ตัวนี้บ่มีหูแปว
โอ้ขาดโอ้เสียดาย
ขุดอีกที่สะลุง
ไม่ดึงหางมามันขาด
อืม
ได้หางมันนี่
โอ้ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ กล้ากินอยู่ลุงนี่
อืมอะไรมัน
อย่าเฝ้าไปหักคาเด้อลุงยันบอกกล้า
อืม
กล้ากินบ่
กินได้เหมือนกินกานั่นแหละเนี่ย
เกิด เออเกิดมาบ่เคยกินจักเถื่อพี่น้อง คือกินกาบ่
ครับผม
อืม
แย่
นี่โอ้ตัวใหญ่เนาะ
ครับ
นึกว่าหูน้อยสิตัวน้อยบ่แม่นเด้อพี่น้อง
มันแปรได้ไหมเนี่ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เดี๋ยวมาเชือกมามัดตรงนี้มาไว้ก่อน
เดี๋ยว อ่ะลองบ่ฮู้นั่นพี่น้องโอ้หางขาดเสียดาย
อืม ดึงจริงไง
โอ้ตัวใหญ่เนาะลุงเนาะ
ใหญ่
พี่พี่น้องนี่นี่นี่
ใหญ่กว่ากิ้งก่า
เนาะ ตัวผู้บ่จักอันนี้
ไม่รู้
เบิ่งบ่เป็นเนาะ ได้แล้วพี่น้องเออตัวนี้บ่มีหูแปว
อืมบาไปสับอันนี้มันเกือบโดนขามันเมื่อกี้
ซับถือบ่ลุง
อืม
หน่อยหนึงเนาะ
อืม
ถือหน่อยหนึง
เดี๋ยวสิ
เบิ่ง
มันเขาไล่มันแล้วมันนั่นหรือเปล่าเข้ามุดเลย
ขุดเบิ่ง เขามุดบ่เห็นหูแปวเลย เบิ่งเอาหูนะพี่น้องบัดนี้ เห็นแล้วหูหนึ่ง
ดีไม่ดีใช่ ถ้าไม่รู้มันอยู่รุ่นนี้ก็อยู่รุ่นนี้นะตัวนี้หรือเปล่า
เพื่อๆตัวเดียวกัน
ครับ
ลองเบิ่งก่อนพี่น้องสีตัวเดียวกันหรือสีสองตัว
ดูก่อน
มาตัวนั้นเพราะว่าแลนไว้ตัวนี้บ่มีหูแปวตัวนี้ โอ้มีโอกาสชองได้ลุง หูเลิกดีอยู่
งาน อัดรูเรื่อยๆป่ะ
เรื่อยๆ มาลุ้นมาลุ้นพี่น้อง
ว่ามันสวนออกมานะ บางทีมันสวนออกมาไวนะ
สวนปุ๊บหรือบ่
ไม่เหลือแล้ว
มาสวนมาเบิ่งพี่น้องสวนมาเบิ่งก่อน ยันแต่ตัวเดียวกันหรืออะไรแล้ว
นั่นแหละ
มันหูเก่าลีลุงเอ้ยยนแต่ตัวเดียวกันเลย
บอก
สุดแล้ว
สุดแล้วนานมาแล้ว
โดย ตัวเดียวกันฉะนั้นมันออกจากนั้นแล้วมันมาอยู่นี้
ครับ ก็มันต้องมีรูสำรองมันเด้
โดย ตัวหนึ่งพี่น้องขุดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซื่อๆเนาะ
ครับ นี่ครับผม
หางกุดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเดี๋ยวมันก็โป้งเนาะลุงเนาะ
ใช่ ครับผม
มันโป้งเองได้เนาะ
ได้เพราะมันลอกคราบได้ไหมเนี่ย
แมน
หางจะลอกคราบแล้ว
เฮาก็สิปล่อยอนุรักษ์ไว้พี่น้อง
ครับ อ่า ให้มัน
ให้มันออกแม่แพร่พันธุ์
มีที่มีทาง ไปลูกไปน่า
ไป
น่า
อ้าวคุณเลย
ไม่ไปไหนนั่นน่ะ
เออคุณเลยบ่เบิ้ง
น่า
คันคุณให้เขาจับเบิ้งดู
น่า
เออไปเลยพี่น้องผู้ สัตว์รีบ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 ไปคืนสู่ธรรมชาติพี่น้อง
จะหากินของมันนะ
แม่นเฮากับบ่ได้เอาเด้อพี่น้องขุด ขุดให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าสบายด
สวัสดีครีับ